นี่คือในเมืองสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ยามราตรี ในเมือง สถานที่ท่องเที่ยวในยามราตรีนะคะ มีทิวลีสวนสนุกเด็กๆนะคะ ปิดช่วงหน้าหนาวนะคะ ร้านโรเล็กนะคะ ขายนาฬิกา นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว The Old Irish Pub Primary Burger King Espresso House McDonald's ป้ายโฆษณาข้างบนนะคะ โฟเทค ห้างสรรพสินค้านะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต ขายของชำนะคะ อันนั้นก็จะเป็นสถานที่สถานีตำรวจ Politiken ภาษาเดนมาร์กนะคะ City Hall นะคะ ตรงนี้ City Hall ทิวลี ทิวลีปิดนะคะ สถานสวนสนุกเด็กๆค่ะ